เจ้านายออกไปสัมมนานานหลายวัน เขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในออฟฟิศ เลยโทรเข้า reception ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคนสบายดีไหม อ๋อ สบายดีค่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีค่ะ เพราะตัวปัญหามันไปสัมมนาอยู่ กับรวมห้าบุคคลทำอะไรไม่ฉลาด ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ลอยไปกับสายน้ำ ทางระบายน้ำทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ถูกออกแบบมาให้ปล่อยน้ำไหลผ่านข้างล่างในระหว่างที่ข้างบนใช้เป็นถนนรางรถไฟหรืออะไรก็ได้ มันมีประสิทธิภาพและแข็งแรงมาก แถมใช้งบประมาณไม่สูง การดูแลรักษาก็ต่ำ สำคัญมากๆในการระบายน้ำจากฝนและพายุ และเมื่อ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาที่ประเทศฟิลิปปินส์ เมืองบารูโกเป็นเมืองเล็กๆที่มีประชากรเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน คนและมีนายกเทศมนตรีคุณด็อกแอรอน เขาจัดพิธีเปิดใช้สะพาน แถมวันนั้นเป็นวันเกิดของเขาด้วย ก็เลยใช้โอกาสนี้จัดงานเลี้ยงฉลองอยู่ใต้สะพาน ไปตั้งหลังคาผ้าใบเตรียมอาหารในน้ำเลย ซึ่งมันตื้นๆระดับข้อเท้า บรรยากาศโคตรธรรมชาติ คนมาร่วมงานเป็นร้อยคน ตัดริบบิ้นเปิด ลงไปทำพิธี จากนั้นก็แจกจ่ายของคาวของหวาน แต่ผ่านไปสักพัก สังเกตอะไรไหมน้ำเริ่มสูงถึงหน้าแข้งละ หลังจากนั้นเกือบถึงเข่า แต่ไม่มีใครเอะใจอะไรเลย เปิดเพลงเสียงดังกินกันอย่างอร็ดอร่อย รู้ตัวอีกทีแขกพากันหอบข้าวหอบของ ยกเก้าอี้หนี น้ำไหลเชี่ยวมากๆ เพราะนั่นไม่ใช่แม่น้ำเอื่อยๆ แต่มันเป็นทางระบายน้ำต่างหาก ทีแรกไม่มีอะไรเพราะฝนยังไม่ตก พอฝนตกระดับน้ำก็ค่อยๆสูงแล้วก็แรงขึ้น แขกหลายๆคนต้องยอมปล่อยของทิ้งไป อาหารลอยไปกับสายน้ำ ถือว่าทำบุญป้อนอาหารป่า ทั้งหมดเกิดขึ้นภายใน สิบ กว่านาที ทยอยกันกลับขึ้นฝั่ง คนบนสะพานใช้ผ้าปูโต๊ะกับยางล้อรถ เพื่อช่วยคนข้างล่างปีนขึ้นมา โชคดีมาก ไม่มีใครหายสาบสูญ เชื่อว่านายกเทศมนตรีน่าจะหวังดี แต่เขาไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศ อยากได้บรรยากาศแบบนี้ แต่กลับได้แบบนี้ วิถีอเมริกัน ใครเคยทำกุญแจกลอนล็อกประตูหายบ้าง แก้ปัญหายังไง ถ้ามีเงินและดีหน่อยก็เรียกช่างกุญแจ ถ้าเอาสะดวกและรวดเร็วก็งัดเองเลย แต่ถ้าในเกม ถ้าคุณไปเจอกลอนล็อกประตูแบบไม่มีกุญแจ แล้วมันเป็นเกมแนว shooting หมายความว่าไงครับ และเมื่อสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไหนสักแห่งในสหรัฐอเมริกา เป็นคลิปคนในกระบะถ่ายเพื่อนตัวเอง กำลังก้มลงทำอะไรบางอย่าง ค่อยๆซูมเข้าไป เขาพยายามปลดโซ่คล้อง รถ เอ ที วี ทั้งสองคันเพื่อจะได้ขี่เล่น แต่ดันทำกุญแจหาย ก็เลยใช้กล็อกปลดล็อกซะเลย ถามว่ามันทำได้ไหม ถ้ากระสุนขนาด เก้า มม จุดสี่ห้า นัดเดียวยังไงก็ไม่สามารถทำลายกลอนสีเหลืองๆได้ ฟลุกจริงๆต้องยิงโดนตัวคล้องพอดีเป๊ะ นั่นคือเหตุผลที่เขาต้องจ่อ เวลาคุณยิงปูนใส่อะไรอะ สิ่งที่อันตรายคือสะเก็ด เวลากระสุนกระแทกมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆ สะเก็ดเล็กๆกระจายเต็มไปหมด ยิงไกลๆโอเค แต่นี่ประชิดเผาขน ไม่มี safety อะไรเลย ใช้การเบือนหน้าหนี เหมือนยิงกระสุนเม็ดพลาสติก ยิงนัดหนึ่งมองทีหนึ่ง กระสุนก็ฉลับลงทราย ดูแล้วหวาดเสียว และเป็นการกระทำที่สุดแสนจะอเมริกา ใช้ไปทั้งหมด สี่ นัดก็ยังล็อกอยู่ดี แต่คำถามที่แท้จริงคือ ทำไมไม่ยิงโซ่ แก้ตัวไม่ขึ้น สมมุติว่าเราไปต่างประเทศแล้วทำพาสปอร์ตหาย แจ้งความกับตำรวจท้องถิ่นนั้น แล้วรีบติดต่อสถานทูต หรือกงสุลเพื่อขอทำหนังสือเดินทางชั่วคราว หรือถ้าไม่มีเงินแต่อยากกลับบ้าน ทางสถานทูตจะติดต่อขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลให้ อยู่ต่างแดนแล้วมีปัญหาคิดถึงสถานทูตไว้ก่อนเลย แต่เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลา สองพันยี่สิบห้า ที่สมุทรปราการ ในห้างโลตัสบางเสาธง มีคนปาระเบิดปิงปองตรงทางเข้าก่อนถือปูนวิ่งเข้ามา ปีนตู้กระจกปล้นร้านทอง กวาดไปทั้งหมด สิบสอง เส้น น้ำหนัก ยี่สิบสี่ บาท มูลค่า หนึ่งจุดหก ล้าน แต่พอตอนหนีคนร้ายกลับทำสร้อยหล่นทั้งหมดเลย ทางร้านตามกลับได้ครบ ถึงแม้จะไม่ได้อะไรไป แต่ความผิดสำเร็จแล้ว ตำรวจแกะรอยตามมอเตอร์ไซค์ที่ใช้หลบหนี ไปถูกทิ้งไว้ในคาแคร์ เลยสอบถามชาวบ้านแถวนั้น เลยรู้ว่าคนร้ายชื่อยง อายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นลูกจ้างชาวกัมพูชา ไม่เพียงแค่นั้นหลังปล้นล้มเหลวเสร็จ ไปขโมยรถตู้ของนายจ้างเพื่อหนีต่อที่สอง มาด่านบ้านแหลมจันทบุรี รอด่านเปิด แต่ตำรวจแจ้งไปยังตม.แล้ว เจ้าหน้าที่เจอคนลักษณะตรงตามกล้องถูกจับที่มือมีบาดแผลไปตรงกับหลักฐานเศษกระจกที่เปื้อนเลือดในตู้ร้านทอง เพราะจังหวะปีนออกในมือเขากำระเบิดปิงปองไว้ แล้วมันบึ้มคามือ ชาไปทั้งแขนไม่รู้สึกแล้วว่ากำหรือแบอยู่ ก็เลยทำทองหล่นหมด ซึ่งถือว่าเหนียวอยู่นะ เพราะเขายังครบห้านิ้ว ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนทำปูนปลอมประกอบขึ้นมาลวกๆ ส่วนระเบิดปิงปองสั่งออนไลน์ มาดูลาดเลาก่อนลงมืออยู่สองวัน ทำไปเพราะอยากได้เงินจะได้เดินทางกลับบ้านที่พัตบอง นายจ้างบอกทำงานกันมาหลายปีไม่เคยมีปัญหาดูแลกันอย่างดี เคยได้ยินบ่นแต่ไม่อยากกลับบ้าน เพราะที่บ้านไม่มีใครแล้ว แต่ผมเชื่อว่าใช้เป็นข้ออ้างเฉยๆ มองตาก็รู้ว่าอยากเกษียณตอนอายุ สามสิบเอ็ด ถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายไทยก่อน พ้นโทษก็ผลักดันกลับ รู้หรือยัง Thai Can Doo มีระบบสมาชิกแล้ว และพวกคุณสามารถช่วยให้เราไปไกลกว่านี้ได้ ด้วยการมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาท เลือกระดับสมาชิกตามกำลังทรัพย์ ไม่มีแบ่งแยกชนชั้น ได้สิทธิพิเศษดูคลิปล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ เข้ากลุ่ม Discord เพื่อพูดคุยกับคนพากย์และแจ้งเตือนไลฟ์สด เพื่อเป็นการรู้จักกันมากขึ้น และขอขอบคุณที่ทำให้เรามีสมาชิกถึง หนึ่งพัน คนแล้ว แพ้เสียงในหัว แบตเตอรี่ลิเธียมทำงานโดยการเคลื่อนที่ของไอออนลิเธียมผ่านสารละลายอิเล็กโทรไลต์ระหว่างขั้วบวกและขั้วลบ เวลาชาร์จไอออนจะเคลื่อนที่จากบวกไปสะสมที่ลบ พอใช้งานไอออนก็จะคลายประจุเคลื่อนกลับทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเป็นปฏิกิริยาเคมีย้อนกลับ และสามารถทำแบบนี้ซ้ำๆได้เป็นพันๆครั้ง แต่ใครๆก็รู้ว่าแบตเตอรี่อย่าจิ้มอย่าเจาะ แล้วถ้าแบตบวมอย่าซ่อม เปลี่ยนใหม่เท่านั้นและเมื่อ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก เป็นภาพกล้องวงจรปิดร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในอินเดีย วัยรุ่นหัวหยองคนนี้เอาแบตเตอรี่มาซ่อมเพราะว่ามันบวม แต่ไม่รู้คิดอะไรอยู่ระหว่างที่ยืนรอ ลองใช้ฟันกัดไอจุดที่บวมดูไหม เผื่อมันหายบวม แปลงร่างเป็นโกสต์ไรเดอร์ แบตเตอรี่ฟู่พุ่งใส่หัวพนักงานตกเข้าไปอยู่หลังเคาน์เตอร์ ทุกคนแตกตื่น ก่อนจะมีคนใจสู้เข้ามาหยิบเพื่อโยนออกไปข้างนอกทั้งที่มันไฟลุกอยู่ น้องหัวหยองกลายเป็นหัวฝอยขัดหม้อ ลูกค้าและพนักงานตามไปช่วยเหลือ บาดเจ็บสาหัสไปโรงพยาบาล ไม่มีรายงานว่าอาการเป็นไง แต่ริมฝีปากกับแก้มซ้าย น่าจะได้แผลไฟไหม้ระดับ สองถึงสาม ถ้าสูดควันเข้าไปด้วยก็เตรียมเป็นมะเร็งปอดได้เลย ทางร้านเอาคลิปไปโพสต์ลง X เป็นอุทาหรณ์ ไม่รู้ว่าน้องแกกัดแรงแค่ไหน เพราะมันบึ้มเลย ไม่มีเสียง ไม่มีควันบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่ก็คงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนฉลากเพิ่มเติมว่าห้ามกัดด้วย ไม่ว่าคนชาติไหนเขาก็งงว่าคิดอะไรอยู่ ทำไปทำไม อยู่ดีไม่ว่าดี แบตเตอรี่มือถือจะเริ่มเสื่อมสภาพหลังใช้งานไป สองถึงสาม ปี ความร้อนทำให้แบตเตอรี่บวม การใช้งานหนัก วางอบไว้ในรถหรือกลางแจ้งบ่อยๆ ใช้สายชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐาน และที่เรารู้แต่ทำไม่ได้คือ อย่าชาร์จไปเล่นไป ลำบากทั้งโรงพยาบาล คุณเคยโชว์ความสามารถพิเศษหรือทริคอะไรเจ๋งๆต่อหน้าคน หรือไม่ก็ในงานปาร์ตี้ให้เพื่อนๆดูไหม ถ้าเคย คอมเมนต์บอกหน่อย ทำอะไร ผมเคยฝึกเล่นมายากลนะ แต่เงอะงะเกินไปก็เลยไม่รอด แต่เหตุการณ์นี้ไม่รู้จะอวดใคร เพราะเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมาในเมืองตูลูสที่ประเทศฝรั่งเศสมีชายนิรนามวัย ยี่สิบสี่ ปี เข้าโรงพยาบาลรังเกย เพื่อขอให้ช่วยรักษา เนื่องจากมีอาการปวดท้องและเจ็บก้นอย่างรุนแรง อยากให้ผ่าตัดอย่างเร่งด่วน ก่อนที่หมอจะพบว่ามีกระสุนปืนใหญ่คาอยู่ในรูทวาร เป็นกระสุนปืนใหญ่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ช่วง หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ความยาว แปด นิ้ว และเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง นิ้ว ซึ่งถ้าผมบอกว่าไม่ได้ใหญ่มาก ก็จะฟังดูช่ำชองเกินไปแต่ถ้าบอกว่าเล็กก็ฟังดูดูถูกอีก เหมือนกระสุนจุดสองสองแค่ขนาดใหญ่ ทีมแพทย์ผ่าตัดกลัวว่ามันจะบึ้ม ก็เลยสั่งอพยพผู้ป่วยและบุคลากรออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดเพื่อความปลอดภัย และแจ้งหน่วยเก็บกู้ระเบิดและนักดับเพลิงมาเตรียมพร้อมปิดบริเวณโดยรอบ ตรวจสอบจนมั่นใจแล้วว่ากระสุนปืนใหญ่นั้นถอดชนวนออกแล้วระเบิดไม่ได้ ถึงทยอยกลับเข้าไปทำงานต่อตามปกติ เบื้องต้นคนไข้ถูกสอบปากคำในประเด็นที่ว่ามีอาวุธสงครามได้ไงก่อน ไม่ใช่ประเด็นที่ว่ายัดเข้าไปได้ไงนะ แต่อัยการยืนยันว่าจะไม่ถูกดำเนินคดีเพราะไม่เข้าข่ายอาญา แต่มีนักข่าวบางสำนักไปสืบได้ว่าเขาเป็นพวกโชว์ในกลุ่มลับ นี่มัน Mister Slave ชัดๆ ระบมและนั่งไม่สบายไปสักพักนอนรักษาตัวหนึ่งอาทิตย์กลับบ้านได้ ฝรั่งเศสยังมีควันหลงกระสุนปืนใหญ่ของกองทัพเยอรมันอีกเป็นร้อยเป็นพันลูก และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนทำแบบนี้ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง มีคุณลุงฝรั่งเศสวัย แปดสิบแปด ปีเหมือนกัน อ้างว่าลื่นแล้วนั่งทับกระสุนปืนใหญ่เข้าไปทั้งอัน สองครั้งแล้วนะ อย่าให้มีครั้งที่สาม ผู้หญิงเมื่ออายุ สิบแปด จะชอบผู้ชายแบดบอย ผู้หญิงเมื่ออายุ ยี่สิบห้า จะชอบผู้ชายที่รู้จักหน้าที่ ผู้หญิงเมื่ออายุ สามสิบห้า เธอจะชอบผู้ชายที่มีความมั่นคง ผู้หญิงอายุ สี่สิบ จะชอบผู้ชายที่มีความแข็งแรง ผู้หญิงอายุ ห้าสิบ จะชอบผู้ชายที่มีความซื่อสัตย์ ผู้หญิงอายุ หกสิบ จะชอบผู้ชายที่รักษาคำพูด แต่สำหรับผู้ชายอายุ สิบแปดถึงแปดสิบ จะชอบผู้หญิง อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความ ไอ คิว ต่ำเหล่านี้ให้เพื่อนๆคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำซีรีส์นี้ต่อๆไป กด sub และอย่าลืมติ๊กกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิก มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาท ได้สิทธิ์เข้าร่วมกลุ่ม Discord พูดคุยเล่นเกมออนวันเว้นวันหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป อย่าลืมไม่มีอะไรดู ไทย แคน ดู โชคดีครับทุกคน